ทุ่มสุดตัว โดนัท มนัสนันท์เผยเบื้องหลังกว่าจะเป็นสจเอ๋ในสาธุสอง ใครที่เป็นแฟนคลับโดนัท มนัสนันท์นะคะ ต้องบอกเลยล่ะค่ะว่าห้ามพลาดลุคใหม่ในซีรีส์สาธุสอง ที่คราวนี้นะคะ พลิกบทบาทมารับบทเป็นสจเอ๋นักการเมืองท้องถิ่นผู้ทรงอิทธิพล ซึ่งเบื้องหลังกว่าจะได้บทนี้มานะคะ บอกเลยค่ะว่าพีค เพราะระดับโดนัทในวัยนี้ยังยอมเดินเข้าห้องออดิชั่น เพื่อพิสูจน์ฝีมือให้เห็นกันชัดๆว่า เหมาะกับบทนี้จริงๆค่ะ ประเด็นที่น่าสนใจคือ mindset ของโดนัท หลายคนมองว่าพอนางเอกเริ่มขยับมารับบทรองเป็นบทแม่ แปลว่ากระแสเริ่ม drop หรือเปล่า แต่เจ้าตัวกลับมองว่าต่างและสนุกกับมันมาก เพราะใช้เวลารอมาถึง แปด ปีกว่าจะเจอบทแม่ หรือบทรองที่มีมิติ มีความเป็นมนุษย์ ไม่ใช่แค่ตัวประกอบแบนๆตามสูตรละครไทยเดิมๆ โดนัทยังบอกอีกค่ะว่า วัย สี่สิบสอง ปีคือช่วงที่เพิ่งจะตกผลึกและเข้าใจศาสตร์การแสดงจริงๆ การมารับบทสจเอ๋เลยเป็นเรื่องของการปลดล็อกความสามารถอีกขั้น ใส่เต็ม จนเล่นเสร็จถึงกับต้องยกมือสาธุให้กับความเข้มข้นของตัวละคร ใครอยากเห็นการแสดงที่เรียว ลึก และท้าทายของโดนัท ต้องรอดูบทนี้เลยค่ะ รับรองว่าภาพจำเดิมๆจะเปลี่ยนไปอย่างแน่นอน